ข่าวด่วนทุกคน สามสิบเอ็ด ธันวาคมเขาดาวที่ไอคอนสยามมีลิซ่าแบ็คพิงค์มาใช่ไหมครับ แต่ศรีสะเกษหนองคูครับ มีอุ๋งอิ๋ง Festival หรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาดาว Festival นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นในช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคน เราก็เลยนึกไปถึงลิซ่าแบ็คพิงค์ครับที่จะมาไอคอนสยามในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นวันเขาดาวนั่นเองครับ แต่ครับทุกคนแต่อุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคนเลือกที่จะไปบ้านหนองคูครับทุกคนเนาะบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเอง และหลายท่านครับทุกคนก็จะกลับไปที่บ้านเกิดนะครับ แล้วก็จะไปแวะเวียนครับทุกคนที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเอง ในวันเขาดาวครับนะครับทางด้านพ่อเอกครับทุกคนได้มีการเขียนข้อความเอาไว้แล้วนะครับพ่อเอกเนี่ยก็เผยนะครับบอกว่า สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้หนองคู Festival เขาดาวปีใหม่นะครับผมคิดว่าเอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาฉลองปีใหม่ที่บ้านหนองคูนะครับพี่น้องจะว่ายังไงครับทุกคนและตอนนี้คือตัดสินใจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือได้คิวมาแล้วครับทุกคนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับเขาดาวปีใหม่ไปพร้อมๆกันครับทุกคนที่บ้านหนองคูบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับที่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะมีลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับที่จะพาคนไทยครับทุกคนมาเขาดาวครับแต่ทางฝั่งอีสานนะทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองที่จะพา เอฟ ซี แฟนคลับเขาดาวไปพร้อมๆกันและที่สำคัญนะครับมีไลฟ์กลุ่มปิดด้วยพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับทุกคนที่ไม่ได้ไปดูแบบสดๆสามารถครับทุกคนซื้อบัตรกลุ่มปิดเข้าไปดูครับทุกคนที่แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยนั่นเองโอ้โหทุกคนเนาะที่กรุงเทพมหานครเนี่ยอย่างที่บอกว่าแค่ปากซอยเท่านั้นที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสจะไปหาลิซ่าแบ็คพิงค์แต่ไม่ไปครับทุกคนจะไปเขาดาวที่จังหวัดศรีสะเกษกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกครับว่านะอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องก็โด่งดังมากๆในภาคอีสานแล้วก็ทั่วประเทศไทยครับและลิซ่าแบ็คพิงค์ก็โด่งดังมากๆไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นแล้วทั้งคู่นะทุกคนก็จะพาแฟนๆเนี่ยเขาดาวไปพร้อมๆกันครับทุกคนในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับไม่ได้เปรียบเทียบแต่อย่างใดครับทุกคนนี่คือตัวเองนี่แหละอยู่กรุงเทพมหานครแท้ๆครับทุกคนแต่ดันด้นไปที่ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนั่นเองครับก็ มี่มองว่าดีทั้งคู่นะครับก็คือศิลปินเนี่ยที่มาแบบว่าพาแฟนๆเขาดาวในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เนี่ยเป็นความสุขครับเป็นการมอบความสุขให้กับแฟนๆนั่นเองครับทุกคนนะปังมากๆเลยทีเดียวครับแล้วก็ตอนแรกนะครับทางด้านพ่อเอกเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะเอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเป็นมหรสพหรือว่ามาในงานขึ้นบ้านใหม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคิวหลุดพอดีนะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ยครับทุกคนตอนแรกเนี่ยทางด้าน เอ่อวันที่ สามสิบเอ็ด เนาะจะเป็นทางด้านเจ้าภาพทางฝั่งสุรินทร์ใช่ไหมครับที่ได้มีการจองคิวเอาไว้แต่ทีเนี้ยพอคิวหลุดแล้วเนี่ยโอ้โหซ้อนุชคือสายไหมเลยครับทุกคนแต่กลับกลายเป็นว่าน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับเทวดาจัดสรรครับทุกคนก็ได้เป็นวันนี้นั่นเองครับในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเป็นวันเขาดาวและอุ้มอิ่มข่าวกระแสหวังว่าทุกคนนะครับจะเขาดาวไปพร้อมๆกันนะทุกคนที่บ้านหนองคูนะครับเนาะจังหวัดศรีสะเกษตำบลตำบลจานนะโอ้โหทุกคนก็ถือว่าเป็นเขาดาวที่มีความสุขมากๆก็ไม่เป็นไรนะครับอุ้มอิ่มก็เป็นแฟนคลับน้องลิซ่าเหมือนกันเดี๋ยวเราจะดูผ่านโซเชียลเหมือนกันครับกับการเขาดาวของลิซ่าแบ็คพิงค์ที่กรุงเทพมหานครนะครับทุกคนแต่ว่าเราจะไปดูอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแบบสดๆครับทุกคนเนาะในสาวน้อยเพชรบ้านแพง Festival นะครับทุกคนในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหนะเหมาะเจาะมากๆหลายคนบอกว่าเทวดาจัดสรรซึ่งวันนั้นครับทุกคนมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับแล้วก็มีทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยมาร่วมแจมด้วยนั่นเองครับทุกคนเนาะในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับทุกคนที่ตำบลจานนะทุกคนอำเภออ่าเขาเรียกว่าอะไรอำเภอที่บ้านน้องอิงอยู่อ่ะแล้วก็อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองจำอำเภอไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับทุกคนนะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้ครับกับทั้งคู่นะครับที่ต้องบอกว่าอุ๋งอิง ฝั่งอีสานก็มีอุ๋งอิงนะครับกรุงเทพมหานครภาคกลางก็มีน้องลิซ่าแบ็คพิงค์นะสุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับจัดแล้วจัดแล้วนะครับพ่อโจก็ได้มีการโพสต์เช่นเดียวกันบอกว่า สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เขาดาวสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ้านอีหลาพร้อมประทะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับในวันขึ้นบ้านใหม่นั่นเอง สุดยอดมากๆตอนนี้ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ได้มีการลงคิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วสนับสนุนโดยกะทิอร่อยดีนะครับแล้วก็ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองครับพ่อเอกแม่หน่อยนะครับรับจบนะครับสามสิบเอ็ด ธันวาคมงานขึ้นบ้านใหม่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ถือว่าโอ้โหนะเป็นงานที่แฟนๆนะครับเฝ้ารอนะครับเชื่อว่าตอนนี้หลายคนบอกว่าจะไปเคาน์ดาวน์ที่บ้านน่ะแต่ก็จะแวะไปที่บ้านน้องอุ๋งอิงเหมือนกันนะครับ <laughs> วันที่หนึ่ง สามสิบเอ็ดเนี่ยคือเคาน์ดาวน์วันที่หนึ่งก็คือขึ้นบ้านใหม่ครับทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่จะไปก็ plan ดีๆก็แล้วกันเนาะทุกคนเพราะว่าน่าจะเป็นงานใหญ่มากๆแล้วก็รถเนี่ยอาจจะติดก็เป็นได้เพราะฉะนั้นก็ plan ดีๆนะสำหรับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ นะโอ้โหทุกคนก็ถือว่าเป็น เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับที่แฟนคลับหลายคนเนี่ยบอกว่าคือถ้าไม่ได้ไปดูนะอุ้มอิ่มนะครับแม่เนี่ยก็จะดูผ่านไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ไกลเนาะก็สามารถรอชมนะครับผ่านไลฟ์กลุ่มปิดก็ได้เลยครับทุกคนเนาะอย่างที่บอกว่าอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะงานงานอุ๋งอิงอ่ะอย่างที่บอกว่าเวลาที่มีกลุ่มปิดแต่ละทีเนี่ยกลุ่มปิดแตกทุกครั้งนะครับรวมถึง ในช่วงขึ้นบ้านใหม่อุ๋งอิงเนี่ยก็จะมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะมาร่วมจอยด้วยนะครับทางด้อมเขาเนี่ยก็น่าจะจะมานะก็น่าจะมาแบบว่ามารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นั่นแหละครับทุกคนเพื่อที่จะสนับสนุนทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนั่นเองนะครับ ปังปังครับทุกคนนะครับเนาะอ่ะบางคนก็ถามอิมมานะบอกว่าอำเภอสมเด็จกาฬสินธุ์กับบ้านหนองคูศรีสะเกษห่างกันกี่กิโลเนาะอยากไปเด้ขึ้นบ้านใหม่น้องเห็นไหมครับทุกคน นะครับ นะครับเห็นไหมครับหลายคนอยากไปเยอะมากนะครับ นะครับทุกคนเห็นไหมบางคนที่อยู่ใกล้กว่าอิมอีกอะนะครับก็อยากจะไปนะ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่แม่ด้วยเนาะใครที่อยู่กรุงเทพมหานครนะบางคนบอกว่าอยู่กรุงเทพมหานครก็จะกลับภูมิลำเนานะครับทุกคนแล้วก็จะไปดูหมอลำที่บ้านน้องอุ๋งอิงด้วยครับทุกคนเชื่อว่าเป็นงานใหญ่มากๆเลยแหละแล้วเป็นที่สำคัญเลยคือเป็นฤดูหนาวอากาศเย็นๆนะครับทุกคนนะอากาศเย็นๆอากาศแบบว่าสดชื่นสดชื่นนะครับ นะครับต้องไปแล้วแหละนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วแฟนๆห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับทุกคนอิ่มข่าวกระแสก็ต้องฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้งานคืออ่าอะไรนะวันที่หนึ่งวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยกรุงเทพมีลิซ่าฝั่งอีสานนะครับมีอุ๋งอิงนะครับ Festival นะครับทุกคนเนาะก็ใครที่อยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปที่ด้านที่นั่นได้นะครับคืองานใหญ่ทั้งคู่เลยนะครับทุกคนสุดยอดมากๆนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากทุกคนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิมด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ